และผมนายปารเมษฐ์ พณิชพงษ์จินดา นี่จะมาทำโจทย์คณิตของอาจารย์จตุพรครั้งที่ 3 ครับ อันนี้ก็คือโจทย์นะครับ นักเรียน 60 คนชอบเล่นกีฬา 3 ชนิด คือ คนที่ชอบเล่นฟุตบอล F จำนวน 30 คน บาสเกตบอล B และวอลเลย์บอล V พบว่ามี 5 คนชอบเล่นทั้ง 3 ชนิด และมีคนที่ชอบเล่นเพียง 2 ชนิดดังนี้ F และ B 10 คน F คือฟุตบอลนะครับ ส่วน B คือบาสเกตบอล B และ V 8 คน B คือฟุตบอล V คือวอลเลย์นะครับ F และ V 7 คน F คือฟุตบอล V คือวอลเลย์ 7 คนนะครับ จงหา 1 ครับ จำนวนคนที่ชอบเล่นฟุตบอลและบาสเกตบอล แต่ไม่ชอบวอลเลย์ 10 คน ในโจทย์มีบอกอยู่แล้วนะครับ ก็คือ 10 คนก็คืออันนี้ ไม่ชอบเล่นวอลเลย์นะครับ เธอตอบ 10 2 หาคนที่ชอบเล่นฟุตบอลอย่างเดียว ให้เอา 7 บวก 5 บวก 10 จะได้ 22 นะครับ และให้เอาลบ 30 จำนวน 30 คน จะได้ 8 คนนะครับ ขอบคุณครับ